안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันแล้วก็มาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Baby Mon นะครับ คลิปนี้เริ่มที่เรื่องนี้เลยดีกว่า เมื่อ BABYMONSTER ปะทะกับแม่บาดาลีนั่นเอง หนึ่งในนักออกแบบท่าเต้นของเพลง SHEESH นะครับ แล้วก็รับหน้าที่ออกแบบท่าเต้นในท่อนฮุกของ SHEESH นั่นเอง ฮุกปังๆ ที่คนเนี่ยเต้นตามกันเพียบเลยในตอนนี้ท่าเต้นท่อนฮุกเนี่ยบอกเลยว่าเท่มากนะครับ แล้วก็เต้นตามกันได้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินกว่าจะซ้อมแป๊บๆ ก็ไปเต้น SHEESH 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 กันได้เลยใน ไอ จี แล้วก็ใน TikTok Challenge งานนี้เบมอนนะครับมาเจอกับแม่บาดาลีก็เต้นปะทะกันไปเลยหนึ่ง โดยมีแม่บาดาลีเนี่ยยืน center เด็กๆเบมอนทั้ง สี่ คนนะครับก็เหลือตัวนิดเดียวกันเอง ส่งตัวแทนมา สี่ คนนะครับเพื่อมาปะทะกับแม่บาดาลีก็ฟาดกันไปแมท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 จนสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่านี่คือ member ลับของวงเลย ใครได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ BABYMONSTER ปะทะแม่บาดาลีคอมเมนต์กันมา มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับของ member จาก BABYMONSTER ตอบคำถามแบบชาญฉลาด นี่คือ Miss เบมอน RORA นั่นเองนะครับคำถามจากสื่อมีอยู่ว่า BABYMONSTER เนี่ยมีการยึดโทรศัพท์กันหรือเปล่านะครับในช่วงที่เป็นเด็กฝึกตอนซ้อมหรือว่าตอนเดบิวต์ในตอนนี้ RORA ก็ตอบไปเลยว่าพวกเราทุกคนรวมถึงหนูด้วยสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่และก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือกันได้อย่างอิสระเลย แถมยังบอกใบ้ๆมาด้วยนะครับว่า เอส เอ็น เอส ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเปิดกันในเร็วๆนี้ ซึ่งคำตอบของ RORA ที่บอกมาว่าจะมี เอส เอ็น เอส ของแต่ละคนเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับหลายๆคนก็ลุ้นกันแล้วว่าเอ๊ะจะใช้ Instagram เดี่ยวหรือเปล่านะมาเร็วเกิน อาจจะเป็น Weverse ไหมนะครับที่เปิดมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเป็น Instagram เดี่ยวของแต่ละคนเนี่ยคือดีมากเลย วาย จี ทำงานเร็วแบบนี้ก็ดี เด็กๆจะได้สะสมยอด Follow แล้วก็มียอดปังๆนะครับประทับเป็นแบบบารมีเสริมขึ้นไปอีก ทุกคนคิดว่าจะเป็น เอส เอ็น เอส ส่วนตัวที่หมายถึง Instagram เดี่ยวของ member แต่ละคน หรือว่าหมายถึง Weverse Account ของเด็กๆเบมอนที่มาตอบคำถามแฟนๆ อยู่ในตอนนี้ก็เม้นๆกันมานะครับ เพราะว่าบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยเขาก็ถามกันไปตั้งแต่ช่วงเปิดตัวเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานั่นเองสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับได้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ อันยอง